สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ กลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่อง Style aui เนาะก็ วันนี้อุ๋ยอยู่กับไม้ที่อุ๋ยกราฟเนาะช่วงที่ผ่านมาก็จะมีลงคลิปกราฟไปเรื่อยๆเนาะก็ทดลองกราฟดูนะคะ ก็ชุดแรกที่ลองกราฟเลยก็จะคือเจ้าสามต้นนี้เนาะก็ นี่ค่ะเป็นกราฟเมล็ดนะคะ ก็จากที่กราฟเมล็ดวันที่เอ่อแปดเมษายนนะคะ คือชุดเซตฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งเอ่อฝั่งนี้จะเอ่ออุ๋ยกราฟไปวันที่แปดเมษายนเนาะ มาถึงวันนี้ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ส่วนเซตสามต้นนี้นะคะ อุ๋ยกราฟไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะคะเอ่อมาถึงวันนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดวันเนาะ คือสังเกตว่ายังไม่ได้แกะสกอตเทปนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะสกอตเทปบางส่วนนะคะแต่ว่าเจ้าต้นที่กราฟเมล็ดเนี่ยอุ๋ยแกะไปแล้วเนาะ ก็ เอ่อจากที่อุ๋ยกราฟนะคะ ตอนนั้นอุ๋ยกราฟเมล็ดก็จะมีโลโฟ เอ่อเรนโบว์แล้วก็แอสโตนะคะ ก็ ปรากฏว่าผลที่สำเร็จออกมาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าอุ๋ยแกะสกอตเทปเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็เห็นว่าที่กราฟดูแล้วเหมือนจะติดเนี่ยมีสองต้น ส่วนอีกสองเอ่ออีกหนึ่งต้นเนี่ยไม่ติดนะคะ อุ๋ยคิดว่า เอ่อเนื่องจากว่า เอ่อ น่าจะเป็น อุ๋ยเลือกเอ่อตอเนี่ยที่มันแก่เกินไปนะคะ มันก็เลยไม่ติด เหมือนความแบบ พอตอที่มันแก่เหมือนความชื้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันน้อยเนาะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะพอแห้งไปมันก็จะเป็นแข็งๆแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะกราฟไม่ค่อยติดเนาะ แต่อีกสองอันเนี่ยคือกราฟติดเนาะแล้วก็ระหว่างที่ กราฟมันก็จะมีหน่อ เอ่อเปอร์เลสเตียเนี่ยมันก็จะมีหน่อของต้นเนี่ยแยกออกมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ อุ๋ยก็เอ่อพยายามหักออกนะคะ เพื่อว่าให้เอ่อ น้ำเนี่ยอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนที่เรากราฟไว้ข้างบนนี้ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเอ่อ เหมือนกับถ้ามีหน่อออกมาซ้ายขวาหรือยิ่งเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งมีส่วนแบ่งเนี่ยต้องเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงตามกิ่งต่างๆนะคะ แทนที่จะไปเลี้ยงยอดอย่างเดียวนะคะ อุ๋ยก็ทยอยดึงออก เนี่ยค่ะ ถ้ามีเป็นอาจจะเหลือใบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าแบบมีหน่อออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อุ๋ยก็จะดึงออกเนาะเพื่อให้มันไปเลี้ยงที่เอ่อ ตัวยอดนะคะ ก็สองต้นนี้อุ๋ยก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามันมันมันจะติดแล้วเขาจะโตไหมเนาะอุ๋ยก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ดูกันอีกทีเนาะแต่ว่าถ้าดูจากตอนนี้คือท่อน้ำเลี้ยงเขาก็ค่อนข้างที่จะต่อกันแล้วนะคะอุ๋ยก็พยายามแบบลดน้ำเยอะๆเนาะเพราะว่าเอ่อกระถางดินเผาเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเขาระบายน้ำเร็วนะคะพอระบายน้ำเร็วปุ๊บเนี่ย อาจจะไม่เขาอาจจะไม่มีน้ำไปเลี้ยงที่ยอดได้นะคะ ส่วน เอ่อ อีกชุดหนึ่งเนาะก็ อุ๋ยเคยเอาตัว อีชินอฟซีตัวนี้นะคะที่เป็นตัวด่างเนี่ยมันยาวมันยาวมากเลยเนาะคือถ้าสมมติเพื่อนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็กลับไปย้อนดูคลิปได้เนาะเดี๋ยวอุ๋ยจะเอ่อเขียนชื่อคลิปไว้ให้นะคะ ก็มันยาวนะคะอุ๋ยก็ตัดเขาเป็นสามท่อน แล้วด้วยความที่เขาเป็นด่างหมดเลยทั้งต้นเนาะอุ๋ยก็เลยลองกราฟดูนะคะ ก็สรุปว่า เอ่อไอตัวนี้คือตัวตัวที่เป็นตัวฐานนะคะ ตัวฐานอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังยังยังติดยังปกติดีอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้กราฟใหม่เนาะเพราะอันนี้เขากราฟติดอยู่แล้ว ส่วน อีกสองอันตัวที่เป็นส่วนส่วนหัวเนี่ย อันนี้เดี๋ยวอุ๋ยแกะออกเลยแล้วกันเนาะพอดีอุ๋ยยังไม่ได้แกะ เวลาแกะเราก็ค่อยๆแกะออกนะคะ เนี่ยค่ะก็ไอ้ส่วนหัวที่อุ๋ยตัดมาเนี่ยก็กราฟติดแล้วนะคะแต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ส่วนตัวที่เป็นท่อนกลางเนี่ย เขากราฟไม่ติดนะคะก็เดี๋ยวอุ๋ยแกะเลยก็คือ กราฟแล้วคือตัว ตัวที่เป็นเนี้ยค่ะคือเขาก็แห้งไปเลยเนาะตัวอีชินอปซีดนะคะเขาก็แห้งไปเลยแล้วก็ ส่วนตัว เอ่อตอเนี่ย ก็แห้งเหมือนกันเนาะมันก็ไม่ติด ก็ คือผลปรากฏว่าถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ย ส่วนหัวเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะติดง่ายกว่านะคะ ก็อันนี้ติดเนาะ แล้วก็ส่วนเซตนี้เนาะหวีก็ เอ่อกราฟไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะแล้วก็ยังไม่ได้แกะเลยจริงๆมันต้องประมาณ สิบห้า วันเนาะถึงจะลองแกะดูแต่ว่าอันนี้อุ๋ยดูแล้วอ่ะเขาเริ่มติดแล้ววันนี้วันที่ สิบเอ็ด อุ๋ยก็จะแกะเลยเนาะเวลาแกะเนี่ย ก็ค่อยๆแกะจากตรงด้านล่างเนาะ แกะออกแบบนี้คือไอ้ตรงตัวพอเราแกะอย่างนี้ใช่ไหมคะสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่ติดมันจะไม่ติดกับตัวหน่อเพราะว่าอุ๋ยเอาสกอตเทปประกบไว้อีกด้านหนึ่งเนาะเพื่อให้ตรงนี้มันเป็นลื่นๆนะคะ เป็นลื่นๆแบบนี้ เดี๋ยวอุ๋ยแกะให้ดู เนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นเหนียวเหนียวแต่ตรงส่วนตรงนี้จะไม่เหนียวเพราะว่าอุ๋ยเอาสกอตเทปประกบเข้าไปนะคะเพื่อให้มันไม่ติดกับยอดที่เรา กับหน่อที่เรากราฟไปเนาะเวลาดึงออกเนี่ยมันก็จะดึงง่าย เนี่ยส่วนอันนี้ก็ติดแล้วนะคะ ก็อุ๋ยก็จะแกะอันนี้ด้วย ค่ะก็จะค่อยๆแกะจากที่ตรง โคนออกก่อนนะคะ เนี่ยแล้วเวลาแกะออกมาปุ๊บตรงข้างบนตรงนี้มันจะไม่ติดเลยเนาะเพราะว่าเราเอา เอ่อสกอตเทปประกบเอาไว้ อันนี้ก็ติดดีนะคะ ส่วนอันนี้ เปอร์เลสเกียนะคะ ดูแล้วก็ติดดีนะคะ ค่ะจากการที่อุ๋ยทดลองกราฟดูเนาะมันก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จเนาะก็กราฟติดอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตอสามเหลี่ยมเนี่ยอุ๋ยว่าการกราฟเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเอ่อการที่เราเอาหน่อวางหรืออะไรเงี้ยค่ะมันติดง่ายกว่าการกราฟที่เป็นเอ่อกราฟเปอร์เลสเกียนะคะ อ่าอันนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มแห้งๆนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวลองลุ้นดูอีกทีแล้วก็ ไม้กราฟเนี่ยอุ๋ยมองว่า เอ่อ กระถางก็มีส่วนสำคัญเนาะคือถ้าเลือกกระถางเนี่ยตอนแรกอุ๋ยลองทดลองทั้งกระถางดินเผาแล้วก็กระถางพลาสติกเนาะเพราะว่ากระถางดินเผาเนี่ยอุ๋ยชอบเพราะส่วนใหญ่อุ๋ยก็จะใช้กระถางดินเผาอยู่แล้วนะคะแต่ว่า เหมือนการรดน้ำอย่างเงี้ยค่ะอุ๋ยว่าถ้าเป็นพวกตอเนี่ยเป็นไม้กราฟเนี่ยเขาจะต้องการน้ำมากกว่าปกตินิดนึงนะคะความรู้สึกอุ๋ยนะคือ ส่วนตัวที่บ้านอุ๋ยก็จะรดน้ำบ่อยกว่าต้นที่เป็นต้นเลี้ยงปกติที่ไม่ใช่ไม้กราฟนะคะดังนั้นอุ๋ยตอนหลังอุ๋ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้กระถางพลาสติกซึ่ง เอ่อ มันจะช่วยเก็บน้ำได้ดีกว่าน้ำเนี่ยจะแห้งช้ากว่านะคะเวลาที่เราลดน้ำเนี่ยมันก็สามารถเอ่อช่วยยืดระยะเวลาการลดน้ำของเราได้อีกหน่อยนึงนะคะ ค่ะก็ การกราฟของอุ๋ยเนาะก็อาจจะทุลักทุเลบ้างในแต่ละคลิปก็อาจจะเห็นเนาะว่าครั้งแรกเนี่ยอุ๋ยใช้เป็น เอ่อมีดแกะสลักเนาะซึ่งมันไม่คม มันไม่คมแล้วก็มีแบบมีมีพี่ๆเขาก็มาแนะนำว่า เอ่อน่าจะใช้เป็นใบมีดโกนหรืออะไรเงี้ยเนาะอุ๋ยก็เลยไปหาซื้อใบมีดโกนมาเนาะกราฟในชุดที่สองก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกมากขึ้นเพราะว่าความคมมันก็ค่อนข้างจะสำคัญเนาะเพราะเขาบอกว่ามันควรเฉือนไปเลยครั้งเดียวเนาะไม่ควรแบบ คือคลิปแรกที่อุ๋ยทำคืออุ๋ยถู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 ค่อยๆถูอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ไม่ติดหรืออาจจะมีผลบ้างเล็กน้อย ถึงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน เอ่อการกราฟเมล็ดเนี่ยก็มีพี่เขามาแนะนำอีกทีนึงว่าควรจะเอาเอ่อ ตัวช่วยก็คือนี่เป็นถุงซิปอะค่ะช่วยให้เขา กราฟเอ่อกราฟเมล็ดบนตอเบเลสเกียนะคะถ้าเราทำอย่างเงี้ยเอาไว้อะก็ช่วยเหมือนกับว่า คงความชื้นให้เขาอยู่ได้อะนะคะเหมือนเวลาที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยเราก็จะต้องเอาเป็นเอ่อถ้าเพาะระบบปิดเราก็จะต้องมีฝาปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเราเอามาอยู่เอ่อบนตอกราฟอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแห้งบางทีเนี่ย อุ๋ยก็รู้สึกเลยนะว่ามันแห้งมาก เนี่ยตรงปลาย เนี่ยช่วงบริเวณตรงตรงตรงเนี้ยค่ะมันแห้งมากเนาะคือถ้า เราใช้คุมช่วงแรกๆเนี่ยเราเอาถุงซิปมาคุมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงนะคะไม่ให้มันเอ่อรอบๆเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะคะ ค่ะก็คลิปนี้เนาะอุ๋ยก็มาสรุปรวบยอดในการกราฟแต่ละคลิปของอุ๋ยเนาะว่าแต่ละคลิปที่กราฟไปเนี่ยมีผลสำเร็จไหมยังไงบ้างเนาะตอนนี้ก็เอ่ออาจจะมีคลิปรอลงอยู่หลายคลิปเนาะก็ เอ่ออาจจะ รอช้านิดนึงเนาะในการตัดต่อหรือในการทำเนาะเพราะว่าอุ๋ยเอ่อทำคลิปเองตัดต่อเองทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะอาจจะช้าไปนิดนึงค่ะถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆหรืออุ๋ยทำอะไรใหม่ๆที่อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับคนอื่นนะคะแต่ว่าอาจจะใหม่สำหรับอุ๋ยเนาะเพราะว่าอุ๋ยก็ เป็นมือใหม่จริงๆในการปลูกแคคตัสแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองถามบ้างอ่านมาบ้างฟังมาบ้างนะคะก็ ตายไปก็เยอะเนาะสำเร็จก็มีบ้างอะไรอย่างนี้นะคะค่ะก็ ยังไงอุ๋ยก็ขอฝากช่อง Style aui ไว้ด้วยนะคะยังไงฝากกด subscribe นะคะกดติดตามกันนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อเตือนนะคะเวลาที่มีคลิปใหม่ๆมานะคะค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ